สวัสดีครับมาพบกับมุมมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ หัดทำรางเวเวนะครับหรือว่าทำอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ยังสงสัยว่าลูกคั่นรางที่ผมใช้นะครับ เป็นแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ อันดับแรกนะครับที่ ที่ผมใช้นะครับที่อยู่ข้างรางนะก็จะเป็น ตัวน็อตหัวหมวกนะครับน็อตหัวหมวกผมใช้อยู่ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นไซส์สามทับแปดนะครับ สามทับแปดก็คือสามหุ่นนั่นแหละครับแล้วก็น็อตสามทับแปดนะครับ น็อตสามทับแปด นะครับส่วน stud ครับ stud ก็เป็นสามทับแปดเหมือนกันนะครับ นี่ครับส่วนประกอบของมันก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ ท่อหดนะครับท่อหดที่ผมใช้อยู่ก็เป็น ขนาดสิบห้ามิลนะครับท่อหดนะครับ ส่วนท่อหดเนี่ยผมผมจะซื้อมาเป็นม้วนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขึ้นภาพ ให้ดูนะครับว่ามันประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือลูกคั่น ลูกคั่นรางนะครับ แต่สำหรับคนที่ อยากทำนะครับผมแนะนำไม่จำเป็นต้องเป็นสามทับแปดหรอกนะครับ ใช้เป็น เอ็ม หก ครับจบเลย นะครับจะผมจะมา ให้ทุกคนทำความรู้จักกับ เอ็ม หก นะครับนี่คือเหล่าน็อต เอ็ม หก นะครับ น็อต เอ็ม หก เนี่ยถ้ารางเวเวเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ย เขาจะแถมน็อตตัวนี้มาให้นะครับแถมน็อตตัวนี้มาให้ใช่ไหมครับ น็อตตัวนี้เนี่ย มันคือขนาด เอ็ม หก นะครับมันคือมิลนะครับก็คือหกมิลนั่นแหละครับ เอ็ม หก แล้วพระเอกของงานเลยนะครับ ก็คือ หัวตาเกียวขนาด เอ็ม หก นะครับ นี่นะครับขนาด เอ็ม หก นะครับ นี่นะอ๋อนี่ เอ็ม หก ครับแล้วก็ ก็คือ ได้ตัวตาร์ฟตัวเดียวนะครับจบ จบเลยงานรางนะครับทั้งทั้งประกบราง นะครับแล้วก็ ทั้งทำลูกคั่น ลูกคั่นรางนะครับลูกคั่นรางก็เราก็เปลี่ยนไซส์เลยจากสามหุ่น เป็น เอ็ม หก นะครับก็หาซื้อ stud เอ็ม หก มาใช้นะครับแล้วก็น็อตหัวหมวกนะครับ ก็สั่งในแอปส้มได้นะครับมีมีขายเยอะแยะเลยนะครับ อันเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ว่าลูกค้าลูกค้าเล่นเกรดค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้กล่องหนึ่งสองร้อยตัวตกอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะครับ มันงบประมาณมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ ส่วน ท่อหดนะครับถ้าถ้าเล่นในตระกูลของ เอ็ม หก เนี่ย ใช้อยู่แค่ประมาณสัก แปดมิลก็พอนะครับแล้วก็ใช้ หัวหัวเป่าแก๊สนะครับ พกติดตัวไปด้วยนะครับหัวเป่าแก๊สเอาไว้เป่าท่อหดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ ดอกสว่าน ห้าทับสามสองนะครับ คือที่ผมใช้นะครับก็คือมันได้ทั้ง ทั้งรีเวท ทั้งรีเวทและก็การเจาะนำของดอกตาร์ฟนะครับ เจาะนำดอกตาร์ฟไปก่อนนะครับ ก็เป็นห้าสามสองครับ มีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ